รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic Model RX-M40A นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวเครื่องสภาพสวยมีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ ยี่ห้อ Panasonic เลย สายไฟยี่ห้อ Panasonic เลยนะครับ ตรงรุ่นของเขาเลยนะฮะ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ เลื่อนมาขวาสุดจะเป็น AM ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือ เข็มหน้าปัดวิทยุมันไม่มี เข็มตรงนี้มันค้างอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในน่าจะหักนะครับ ซึ่งไม่มีผลรับคลื่นได้ปกตินะครับ
สำหรับในช่วงนี้ทางรายการ
แค่ไม่มีเข็มบอกตำแหน่งคลื่นแค่นั้นเองนะครับ
คนจำยามสุขนั้น
อันนี้ขอคนรับได้นะครับแจ้งตำหนิไปแล้ว เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ AM ก็ถึง 1,600 K เฮิรตซ์นะครับ ตัวเล็กพกพาง่ายนะครับ ใส่ถ่านได้นะครับ ลืมบอกไป ใช้ถ่านเบอร์ดี 4 ก้อนนะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติ ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้พกพาไปทุ่งไปนาสะดวกเลย ใช้เทปวิทยุเต็มระบบนะครับ มีช่องไมค์ในตัวนะครับ มีหูฟังนะหูฟังเสียบปกติ สถานะไฟติดปกตินะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา แต่เราไม่รู้ตำแหน่งคลื่นแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่ามันน่าจะหลุดข้างในนะครับ ตำแหน่งคลื่นน่าจะหลุด
ยังไม่รู้ มีเป้าหมายอะไรโจ้ก็จะมีประมาณ10กว่าข้อเนี่ยให้เลือก
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
นะฮะ แล้วก็ถ้ามีเพิ่มเติมจากนี้ครับก็กรอกมา
กด play บน record นะครับ
ก็ select มาแล้วก็มาพูดคุยกันว่าณวันนี้งบดุลงบกระแสเงินสดเรามีอะไรบ้างแล้ววันนี้เราจะไปเดินทางไปจนถึงเป้าหมายทางการเงินของเราเนี่ยปลายทางจะสำเร็จได้เราจะต้องมี factor อะไรบ้าง
นี่นะฮะ เสียงดีมากนะครับ รุ่นนี้นะฮะ
เรามีแค่ข้อสงสัยเรามีแค่งบดุลงบกระแสเงินสดมาให้โจ้ก็พอครับแล้วก็มีเป้าหมายการเงินของคุณมาและเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันว่า
ลำโพงตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับ แล้วก็ขวา
ถึงเป้าหมายทางการเงินของเราเนี่ย
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับเสียงชัดแจ๋วเลยนะครับ
ปลายทางเนี่ย จะสำเร็จได้เราจะต้องมี factor อะไรบ้าง เรามีแค่ข้อสงสัยเรามีแค่งบดุลงบกระแสเงินสดมาให้โจ้ก็พอครับแล้วก็มีเป้าหมายการเงินของ
นะครับ ต่อไปเดี๋ยวฟังระบบเทปนะครับ กดซ้ายกดขวาเต็มระบบเลยสายพานใหม่นะฮะ
今日は同じ日のクラブ、いつものように踊りましょう。せめてキャンドルの下で泣くのだけはやめて、誰にも負けず
เสียงดีครับ ลำโพงแน่นนะครับ
深く愛して
พกพาสะดวกนะตัวนี้นะครับ
た。燃えるその目も
เสียบไฟบ้านเราได้ใช้ถ่านได้นะครับ
その手もこれきりね。何も言わないでちょうだい。黙ってただ踊りましょう。だってさよならは。
โอเค ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ